BBL ยังหาใครโค่นลำบากเพราะว่าหนึ่งก็คือการเติบโตกำไรปีนี้ BBL นี่น่าจะดีที่สุด
อืม
22% แล้วมี upside จากดอกเบี้ยขาขึ้นอีก
ครับ อืม
มันเลยทำให้เขาค่อนข้างอยู่ในตำแหน่งที่ดีสองก็คือหนี้ครัวเรือนเขาก็เจ็บน้อย ตัวทิศทางการปรับ ตัวลดลงดอกเบี้ยออมทรัพย์เนี่ยมันเป็นคุณต่อ margin ของ BBL ต่อเนื่องในครึ่งปีหลัง ที่เกิดขึ้น
อืม
แต่ว่าโอเคอะถ้าผมดูในเทรนด์ของ ตัวกราฟเนี่ยมันก็เป็นเทรนด์โค้งลงใช่ไหมครับโค้งลง
ครับ
นะอันนี้จริงนะตามเทคนิคแต่ว่าถ้าผมดูจากตัวแนวโน้มกำไรเนี่ยก็ยังมองในโทนที่ว่ายังได้ประโยชน์จากทิศทางดอกเบี้ยขาขึ้นและการปรับลดดอกเบี้ยออมทรัพย์ลงล่าสุดอยู่ นะครับแล้วก็เทรนด์กำไรต่างๆก็ยังอยู่ในทางที่
ครับ
outperform เพื่อนอันนี้ผมดูจากเชิงพื้นฐานมากกว่า